อ่าครับตัวนี้นะครับเจ้าหมื่นล้านนะครับ
แม่พิตตี้
เป็นทายาทของเจ้าลักษณ์นะครับ ส่วนแม่คือลูกสาวของแดงกาฬสินธุ์นะครับชื่อแม่พิตตี้
พิตตี้หนูว่ากำลังงงที่เดินมาถามหมอติกว่า
มันมันคุ้นใช่ไหม
พิตตี้มันเป็นมันเป็นใครเอ๊ะพอบอกพิตตี้เป็นโอ้ มันเป็นวัวเกิดลพบุรีนะคะพิตตี้เป็นลูกสาวขององซาน
อ่า อืม
นะคะองซานนะคะเป็นทายาทของบอยอุบลบวกอินทรีเงินเกิดที่บ้านเบิกลพบุรี
อ๋อ อ่า
ตอนนั้นเสียเดือนซื้อมาในราคาแม่ลูกแปดแสนบาท
ครับ
ก็คือองซานย้ายไปที่แม่ตัวนี้กันนะยายก่อนนะยายคือองซาน
ครับ
กับพิตตี้แปดแสนบาทนะคะแล้วพิตตี้ถูกขายไปอยู่กับโสพิดาฟาร์ม
อ๋อแม่นั้น
แม่โบ๊ท
อ่าอ่าอ่า
นะคะแม่โบ๊ทไปอยู่โสพิดาฟาร์มหรือที่เดี๋ยวถ้ารู้คือคือขอให้รู้ว่าใช่คือเดี๋ยวไล่ให้เป๊ะนะคะถูกขายไปอยู่โสพิดาฟาร์มนะคะพิตตี้คือลูกของแดงกาฬสินธุ์นะคะโสพิดาฟาร์มตอนนี้ขายพิตตี้มาอยู่กับผู้ใหญ่เต่าท่าวุ้ง
อ่าใจเย็นลูกใจเย็น
เด็กเด็กเด็กหลบหลังหลังไอ้นี่นะลูกนะหลัง
หลบไปดีนะเพื่อบางทีหนีไม่ทัน
นะคะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นทายาทของพิตตี้โอ
อ่าใช่ครับกั้บเจ้ารัก
เรา เจ้ารัก
ครับ
นะคะตัวนี้น่าจะเกิดอยู่ที่โสพิดาฟาร์ม
อื
ถูกไหมคะแล้วพี่ซื้อจากโสพิดาไป
ม
ถูกเป๊ะ นี่หนูต้องบอกว่าตัวนี้เป๊ะ
นี่ ถ้ามีถ้าถ้ารู้มาปุ๊บจะไล่ได้ให้หมดเลย
คือคือ พอตะกี้หนูไปถามว่าแม่พิตตี้คือพิตตี้ไหนเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวบางทีชื่อซ้ำกันแต่เราไม่รู้ว่าพิตตี้ตัวไหนนะคะถ้ารู้ว่าตัวไหนเดี๋ยวเราไล่ได้เลยเพราะเป็นวัววัวเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
มันมันมันวนเวียนอยู่ชัดเจนมันโกหกกันไม่ได้
สายเลือดชัดเจน ครับ
แสดงว่าวัวตัวเนี้ย <coughs> หนูขอเทศไปที่เหล่ายายยายดีมาก หนูเทศไปถึงองซานเลยองซานขายให้กับสสชูวิทย์ไปจังหวัดอุบลราชธานีคือยายของตัวนี้นะคะไปอยู่ที่อุบลนะตอนนี้หนูก็ไม่ได้ติดตามข่าวว่าเป็นยังไงต่อส่วนพิตตี้ไปอยู่กับผู้ใหญ่เต่าท่าวุ้ง
อืม
นะคะนี่ตัวนี้คือตัวลูก
อ๋อตอนนี้พิตตี้ยังอยู่
ยังอยู่ค่ะยังมีชีวิตอยู่แต่องซานไม่ได้ข่าวเท่านั้นเองนะคะ วันนี้มีน้ำเชื้อแล้ว นะคะอ้าวสายเลือดดีค่ะตัวนี้สายเลือดดีย้ำนะคะสายเลือดดีฝากไว้อีกหนึ่งตัวค่ะ
ลำตัวยาวมากด้วยใครสนใจนะครับไปติดต่อได้ที่ฟาร์มนะครับ
ค่ะน้ำเชื้อติดต่อได้ ค่ะอ้าววันนี้นะคะ เดี๋ยวเรา